คือเขาขอให้พูดว่าในฐานะนักเขียนสตรีมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับรางวัลชมนาด ก็ รู้สึก ชื่นชอบรางวัลนี้นะคะ ซึ่งได้ทำมาแล้วปีนี้เป็นปีที่3ชื่นชอบเพราะว่าคุณอาทรเตชะธาดาเจ้าของความคิดนี้ บอกว่าต้องการสนับสนุนสตรีไม่รับผลงานจากนักเขียนชายมาพิจารณาจะพิจารณาแต่ของผู้หญิง ก็ ประทับใจว่าคุณอาทรเป็นผู้ชายแต่คิดถึงผู้หญิงซึ่งมันก็หายากนะคะคนที่จะส่งเสริม นักเขียนหญิงหรือนักอะไรที่เป็นผู้หญิง รางวัลนี้ก็ดีตรงที่ว่า ไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นเรื่องสั้นหรือนวนิยายแต่เขียนเป็นสารคดีเป็นบทความเป็นอรรถคดีพวกนี้นะฮะ ซึ่งว่าที่จริงมันจะง่ายกว่าการเขียนนวนิยายตรงที่ว่าเรา ใช้บุคคลที่หนึ่งบรรยายฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้เราว่าไปตามความรู้สึกตามอะไรสิ่งที่เราเห็นมา เพราะฉะนั้น จึงอยากจะบอกว่า นักเขียนที่เขียนเรื่องสั้นและนวนิยายถ้าสนใจจะเข้าแข่งประกวด สำหรับรางวัลนี้ ก็ไม่น่าจะต้องตกใจว่าเอ๊ะฉันไม่ค่อยเขียนสารคดีฉันเขียนไม่ค่อยเก่ง ก็เขียนเหมือนกับเราเขียนนวนิยายแต่เราใช้ first person เท่านั้นเอง ก็เป็น ที่น่าชื่นชอบอย่างยิ่งและวันนี้ดิฉันเองก็ได้รับปากกับคุณอาทรว่าจะชวนเพื่อนฝูงมาให้มากก็เท่าที่เห็นเนี่ยเพื่อนฝูงมา ประมาณ20กว่าคนคนสำคัญอย่างประธานสภาสตรีนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจ อดีตผู้ว่าการภาคซอนต้ามากันเยอะแยะเลยคนสำคัญสำคัญนะคะ รวมทั้งคุณหญิงทรงสุดาและดร.สุวิทย์ยอดมณี ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับประพันธ์สาส์นและขอชื่นชมธนาคารกรุงเทพที่ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง